Night Routine กับพี่ๆนะคะ ว่าแบบว่าชีวิตก่อนนอนทำอะไร
มาแล้ว นี่เบลเขาหมุนได้ทุกคน ชนะแล้วได้เลย
ชนะไม่ได้อะไรแต่ถ้าแพ้ต้องได้ร้องเพลง สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านของพี่ของเราเองนะคะ
สวัสดีครับทุกคน
อันนี้คือพี่สาวเราค่ะ
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่
เอ้ยอ้าวพี่น้ำหนึ่งอยู่ไหนคะไม่เจอ
สวัสดีค่ะ
นี่อยู่กับพี่น้ำหนึ่ง
พวกเราดูง่วงๆนะ
เออเราดูง่วงกันมาก
ทำไม ง่วง
ง่วงเพราะว่าตอนนี้มันเป็นค่อนข้างมืดแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาถ่ายfeel night routine กับพี่ๆนะคะ ว่าแบบว่าชีวิตก่อนนอนทำอะไร
เอาเรียวๆเลยนะ
อ่ะฮะ
เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยนะ
โอเค หลับ <laughs> จะหลับ
เรา
ไป
แล้ว
ได้หรอตาจะปิดแล้ว
นอน
สภาพจะหมดตอนนี้เรากำลังจะไปทำอะไรกัน
ทุกคน เรากำลังจะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันค่ะ
มันไปล่าท้าผี
อุ้ยน่ากลัว
นี่คือเซิร์ฟสเก็ตของเรานะคะทุกคน
เฮ้ยไปกับ
อุ้ยน่ากลัว
เฮ้ย มีพลังงาน
เฮ้ย
อันนี้คือเซิร์ฟของเรานะคะ อันนี้เราจะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันนะคะ จริงๆเบลก็เล่นไม่เก่งหรอก
ใช่
ต้องให้พี่ๆเขาสอนเรานะคะ <laughs> อีกทีนึง
น้ำหนึ่งกับมือโปรนะ
จริงเหรอพี่หนึ่งเล่นเก่งเหรอ
ใช่แล้ว ท้าตะมือโปร
น้ำหนึ่งมือโปรสอนแบบคนมาเยอะแล้ว
จริงเหรอพี่หนึ่งสอนคนเยอะเหรอ
ใช่ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยล้มสักครั้ง
จริงเหรอ
แล้วคนเป็นไงบ้าง
ตอนนี้เข้าโรงพยาบาลกันหมดแล้วครับ
อ้าว อ้าวเบลต้องใส่สนับด้วยไหม
ใส่เฮ้ยทัศน์เอาสนับให้เบลก่อนมือใหม่อย่างน้องเบลนะคะจะต้องมีสนับถึงเราจะเล่นชำนาญเราก็ต้องมีอยู่ดีค่ะ <laughs> พูดทำไมพูดทำไม
อ๋อ
มีหมวกกันน็อกให้ด้วย
อุปกรณ์นะคะ อุ้ยของพร้อมอ่ะ
ใช่ไหม
ต้องใส่สนับ ใส่ยังไงอ่ะ
อันใหญ่มันเป็นเข่าเบล
อันนี้เหรอ
เออใช่อันนี้เข่า
อ๋อ อันนี้เข่าเหรอ
เฮ้ย ไอปูดปูดอะเบลต้องอยู่ด้านบนเห็นปะ
อ่ะ ถ้าใส่สนับลมแล้วมันไม่เจ็บเหรอพี่น้ำหนึ่ง
ใช่มันจะไม่เจ็บเหมือนอันนี้มันจะลองเรา
พี่น้ำหนึ่งเคยใส่แล้วล้มไหม
โหยังบ่อยได้มาหลายแผลแล้วแต่ใส่สนับนะแต่ได้แผล
อ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะ
งงเหมือนกัน มันแบบตอนล้มมันไปโดนตรงเนี้ยมันไม่ยอมโดนอันเนี้ยแบบล้ม
อ๋อ พี่น้ำหนึ่งเล่นเป็นแล้วจริงเหรอ
พอได้แต่ว่าไม่คล่องต้องทัชชี่แล้วค่ะทัชชี่นะคะสอนคนมาหลายคนแล้วบอกเลยว่าเบลจะเป็นภายในวันเดียว
หมายถึงเป็นอะไร เป็นแผลเป็นแผลภายในวันเดียว
เป็นแผล
ตอนนี้ ใส่เสร็จแล้วนะคะ
หมวกกันน็อกไม่ใส่เหรอ
เอ้ย ลืม
ถ้ามือใหม่ต้องใส่ควรใส่ไว้ก่อน
อ๋อ ใส่อย่างเงี้ยนะ
ต้องหมุนตรงเนี้ยมันจะรัดหัว แน่นปะ
อ๋อ นี่เหมือนจะไปขี่จักรยาน ต้องแน่นไหมอะ
เหมือนมันจะสั้นสุดแล้วนะ
หน้าเบลเล็กอ่ะไม่ตรงเนี้ยมันไม่มีที่
หรอ
ใช่ใช่เหมือนมันจะได้แค่เนี้ยเพราะว่าอันนี้มันไซส์
ดึง
M หัวเบลน่าจะเล็ก
โถเบล เป็นผู้หญิงไซส์ S
มันใหญ่ไป
ใส่ทุกอย่างเลย เย้
มา นี่ดูบอร์ดเราซะก่อน เข้ากับ4ชุด
มาเป็นธีม
มาเป็นธีม
นี่เวอร์ 77นี่คือเล่นง่ายมากนะตัวเนี้ยมันสำหรับมือใหม่
มันยาวใช่ไหม
ใช่ มันใหญ่ มันยาวแล้วก็โยกง่ายสุด
อ๋อ
เหมาะกับมือใหม่
ตอนนี้เรามาเล่นสเก็ตแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนหน้าเหลืองมากเลย
มันไม่มีแสงอ่ะ มันมืดอ่ะ
มาน้ำหนึ่งสอนสิครับ
มาทัด
step ที่1คือยังไง
ไหนทัดทำให้น้องดูก่อนลูก
เราจะตั้งใจเรียน
นี่มันจะยืนอย่างนี้ แต่เท้าอ่ะต้องพยายามแบะข้างนะอย่ายืนตรง
อืม อืม
เพราะมันเป็นสเก็ตบอร์ด เซิร์ฟต้องเฉียงเฉียงนี้ เนี่ยแล้วก็ดันดันปุ๊บขึ้นยืนก่อนเงี้ย
อืม
เนี่ยลองฝึกไหลก่อนเป็นไงง่ายไหม
อืม
ทำได้เบล มา พี่ช่วย ใช่เบลถ่ายไปข้างหน้าแล้วก็ยกขาอีกข้างขึ้น เฮ้ยงั้นแหละ แล้วเบลก็ขึ้นลงขึ้นลงไหนลองเอ็นเท้าลง
เนี่ย
มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดทางที่เราไปอ่ะ
อ๋อโอเค
โอเค ทำไปนะ
ไปยังไงอะ
เบลต้องทำตัวตรงๆแล้วเบลก็เอียงซ้ายขวาซ้ายขวาทำไมเบลดูไม่กลัว
เบลไป ทำไมตูดเบลไปก่อนสเก็ตวะน่ะ
เฮ้ยเบลดูไม่กลัว
ใช่เหรอ
เนาะ เบลดูไม่กลัว
ใช่เหรอ
ชอบกีฬา extreme นี่นา
อุ้ย
ทัดมาโชว์ลงมาโชว์ลง นี่นะคะที่จะโชว์ลง
องลงองลง
เฮ้ยน่ากลัว
ใครทักเลยดู ตอนจะลงฮะ ก็เอาขาเนี่ยลงแล้วก็ยืนอย่างนี้
ต้องเอาขาหลังลง
ใช่พอลงปุ๊บแต่จริงอ่ะถ้าเกิดเราถ่ายอยู่อ่ะตอนเราลงอ่ะเราต้องวิ่งไปข้างหน้าเลยเพราะไม่งั้นเราจะล้มเพราะมันมีแรงส่งเหมือนลงจากรถไงเนี่ย สมมติอย่างนี้ฮะ ลงปุ๊บก็ลง
อ๋อ
อ่ะ ลอง
อ๋อ
อ๋อนี่คือเข้าใจ
ใช่ เดี๋ยวเราไปฝึกกันก่อนดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงเรามาโชว์
ใช่
ความเทพ
ใช่
มาแล้ว นี่เบลเขาหมุนได้ทุกคน เขาเลี้ยวได้แล้วครับ ไหน step ซะก่อน เฮ้ยนี่มืออาชีพปะเนี่ย
หรือเปล่า
ไม่บอกครับนี่ step เขาเฮ้ยได้แล้ว อันนี้อะไรเนี่ยมากับเงามืดอีกแล้ว
เบล เบล
นี่ครับช็อตประวัติศาสตร์ครับช็อตประวัติศาสตร์
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเล่นอีกแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้ว ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ทำไมมีแต่คนมองอ่ะ อ้าว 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 จะออกมากันหมดเลย เอา
กินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว
เหมือนแบบแม่ๆแล้วมีลูกตาม แล้วมันกินได้ยัง กินได้
ชีวิต
ชีวิตทาสแมว
ลิซ่าหนีหน่อย หนีหน่อย หนีหน่อย หนีหน่อย
วันนี้ช่วงนี้เอสเมอร์มาอยู่ชอบมาหาเบลนะคะทุกคน ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทำไมอะเอสเมอร์
ใช่จากที่เอสเมอร์นะคะทุกคนแบบว่าไม่เข้าหาคนเลยแต่เข้าหาเบลงงมาก
ทำไมอะเอสเมอร์ พี่ทัดไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยถึงตาพวกเรา เดี๋ยวนะเอสเมอร์ ไม่กินข้าวเหรอ <laughs> กลับบ้านด้วยกันมาเอสเมอร์ <laughs> ทุกคนช่วยด้วย หรือว่ามันชอบสีผมเบลเหรอทุกคนชอบสีผมไหมเอสเมอร์ ดูทุกคนดูมัน กินผม พี่ทัดกำลังเปิดคอนเสิร์ตอยู่นะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่น้ำหนึ่งไปอาบน้ำเราก็จะ เช็ดเครื่องสำอางซะหน่อย โอเคทุกคนเอาเป็นว่า อุ้ยยังเช็ดไม่หมดเลย เดี๋ยวเราเช็ดหน้าแล้วก็จะอาบน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราทำอะไรกันต่อนะ เราเป็นชุดนอนนะคะ
อ้าว
<laughs> ชุดนอน
ชุดนอนสีเหลืองเหมือนกันเลย
สีเหลือง
ใช่แล้ว
อันนี้คือสีเหลืองเหรอ
เบล
เฮ้ยมันคือสีฟ้า เห็นเป็นสีฟ้า ตอนนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรกันเลย
ปกตินะคะทุกคนเราจะดูหนังผีใน Netflix แต่ว่าเบลบอกว่าอิ่มกับหนังผีแล้ว
พี่หาชอบเปิดเรื่องหลอนๆให้ดูอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องหลอนพวกเราอะจิตอ่อนไปเองมันเป็นแค่เรื่องธรรมชาติหนังผีอะ
เหรอ
มันมีอยู่ทุกที่แม้แต่ตอนเนี้ยก็ยัง มีอยู่ตรงนี้ดูนี่ทุกคนดูไว้ ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้
เนี่ยอย่างเงี้ย
แต่เอสเมอร์มันเป็นอะไรกับหัวเบลไม่รู้อ่ะ มันอยู่กับหัวเบลตลอดเวลา อุ้ย มันจะกินผมเบล โอ้ย
เฮ้ยแต่มันดมจริงจังอะ
ไม่รู้
มันเลียมันเลีย
เฮ้ยมันกินอะมันกินของเบลจริงๆด้วย
อันนี้เราจะดูอะไรกัน
เห็นไหมแกต้องการอะไร
ดูอัน top สุดใน Netflix
ท็อปสุดเหรอลิซ่าเรื่องไหนชี้ลูก จิ้มมาอยากดูเรื่องไหนปากกามาวงนี่
เหมือนเขาเลิกจริงจังอยู่นะ
เออ เดี๋ยวเอสเมอ
ไม่รู้เรื่อง
ร์มันอร่อยแล้วเนี่ย
เอ็นมา
ไม่หยุดเลยเอาไปกินกล้องต่อ
ตาแดงอ่ะ
เออจริง
เหมือนขนเข้าตา
เออเป็นตาแดงนั้นน่ะ
ไม่วะ
ขนแมวทุกคนบ้านพี่ทัศน์มีแต่ผักกรอบ
ในรูทีน
ในรูทีนกินผักกรอบ
เออ ในรูทีนของจริง
รสเลยนะรสคนรสเลยนะพี่
นี่ รสชีส
มันยังกินได้เหรอ
ใช่อันนี้เป็นรสกัญชาชีส
จริงเหรอ
เออ ขายที่เมเจอร์เนี่ย
จากวันนั้น ฉันเลือนเอาไว้ดูเธอไป
จริง
นั่นจริงเหรอ
หวา เป็นชีสแบบเขียวๆเออ
อร่อย ใช่เหรอ อันนี้เรียกจริงเหรอพี่ทัศน์
จริงๆเนี่ยขายที่เมเจอร์เลย
ไม่ใช่รสสาหร่ายเหรอ
ไม่ใช่
เราเป็นสาย healthy กินแต่ผักกรอบ
ผักกรอบเต็มบ้านเลยอ่ะทุกคน
เฮ้ยมีอันนี้ไง
สายผัก
อะตะเก
มีอันนี้ไง
เออ
ค่ะทำงาน
เอาแล้วคอลลาเจนจากมารุก้าจากเกาหลีและญี่ปุ่นเลยนะ นี่หนึ่งกล่องมี10 ซองกล่องละ790 บาทครับทุกคนสั่งซื้อได้ออโตเคออโตเค
ใช่
ขายได้เลย
เราจะเล่นสนุกกันใช่ไหม
ใช่
สนุก ทำไม
ตาจะปิดแล้วเนี่ย
หน้าไม่ทำแบบว่า ง่วงมากอ่ะเราจะเล่นสนุกกันนะคะ
บอกเลยว่าเบลเซียนมาก
ไม่พี่น้ำหนึ่งชนะตลอดเลยทุกคนพี่น้ำหนึ่งชนะตลอดเลยมีแค่เบลกับพี่ทัศน์ที่แพ้ คนที่แพ้จะต้องร้องเพลงซึ่งคนที่ได้ร้องบ่อยที่สุดก็คือ
เบล
ใช่แล้ว
เรามาแข่งกับพี่น้ำหนึ่ง
3 2 1
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชื่อกันแล้วนี่ชื่อลิซ่านะคะ
เสื้อลิซ่านะคะ
นี่ไม่ได้
ซื้อได้นะคะ
ซูมไปให้
ขายครบแล้วเนี่ย
ขายทุกอย่างเลย
ซูมให้เลยนี่สั่งซื้อได้ทำอะไรกันครับเนี่ย
เราจะแข่งกันเพราะว่าเอ้ยขอไม้นี้
เอาเลย
ชนะแล้วได้เลย
ชนะไม่ได้อะไรแต่ถ้าแพ้ต้องได้ร้องเพลง
ไปฉุบ
เร็วพี่น้ำหนึ่งเริ่มก่อน
มาทุกคน
โอ้
เบาๆนุ่มๆ
เราเล่นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
ลูกลาย
พี่น้ำหนึ่งต้องเล่นอีกตานะ
อ้าว
เอา
<laughs>
ลืม
ไม่น่าเตือนเลยอ่ะจะได้เล่น
มันต้องลงแล้วล่ะ
ฟิว
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูตอนคนแพ้เลยดีกว่า ถ้าถือนานเนี่ยพี่น่าจะนาน
อุ้ย
เอาแล้ว
พี่น้ำหนึ่งชนะแน่เลยอ่ะ
ใจเย็นมันยากอยู่
ขอ มือโปรอะครับ
มันยากอยู่
แพ้แล้วอ่ะทุกคนพี่น้ำหนึ่งชนะตลอดเลยเง
เลือกเพลงครับ เลือกเพ้ลงเลย
เลือกเพลง 속에 내 맘은 내 맘 들려오나요 잊지 말아요
ร้องอย่าโดนร้องเพลง
อะไรนะรีบไปอ่ะไม่เล่นแล้วเหรอ
เอาไม่แล้ว ฟังเพลงจบแล้ว
ทำไมจบแล้ว อ้าวทำไมมาได้เราคนเดียวอ่ะ
เราเดี๋ยวเราโดนร้องเพลงก็เนี่ยแหละครับทุกคนคนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ
ฮะ ทำไมอ่ะ
ก็ร้องแล้วไง
ทำไมอ่ะ
นอนดีกว่าทุกคน
ทำไม
เออง่วงแล้วไปนอนดีกว่า
อ่ะ ไป อ่ะ อ่ะ
นอนตรงนี้
นอนนี่เหรอ อันนี้เรานอนกันตรงนี้จริงๆเหรอ แต่พี่น้ำหนึ่งชอบหลับตรงนี้เนาะ
ที่ประจำ
<laughs> ตอนนี้มันเป็นเวลาที่มืดมากแล้วนะคะ
ในรูทีนของเรา
อ่ะ ในรูที่ของเรานะมีแค่นี้ค่ะ อ่ะโอเคเราจะนอนกันตรงนี้นะคะทุกคน
แบ่งปันหมอน
อ่ะแบ่งปันหมดโอเค อ่ะพี่ทัศน์นอนตรงเก้าอี้นะคะ
คุณนายทุกคน
โอเคทุกคนนี่คือในรูทีนของ <laughs> พวกเราโอปป้าทัชชี่แล้วก็พี่น้ำหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้แหละค่ะเพราะว่า เราก็มาเมื่อวานด้วยก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคนเอา
คนง่ายๆ
เป็นคนง่ายๆนะคะแบบง่ายเหรอแบบว่าเล่นเกมต้องร้องเพลงด้วยอะค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรานอนกันดีกว่าเนาะอ่ะหลับแล้วอะ อันนี้หลับจริงกันเนี่ย หลับกันหมดแล้วค่ะทุกคนเอาเป็นว่า เราจะจบในรูทีนแล้วนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พี่หนึ่งหลับแล้วเหรอ น่าจะหลับจริงนะ พี่ทันหลับแล้วเหรอ ไม่เหมือนกันค่ะพี่วะ โอเค นั่นแหละค่ะทุกคน